สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องของการผ่าตัดลดกระดูกหนอกคิ้ว ซึ่งถือเป็นหนึ่งในหัตถการที่สำคัญที่สุดของ Facial Feminization Surgery ในการเปลี่ยนใบหน้า จากผู้ชายให้กลายเป็นผู้หญิงครับ คอนเซปต์ของการผ่าตัด Facial Feminization Surgery จะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์แบบครับ โดยคนไข้หลังผ่าตัดแล้วจะต้องดูไม่ออกว่าเคยเป็นผู้ชายมาก่อน จุดสำคัญที่บ่งบอกความเป็นเพศชายบนใบหน้า ก็คือกระดูกหนอกคิ้วครับ ถ้าดูจากโมเดลของกะโหลกศีรษะจะเป็นส่วนของกระดูกที่นูนตรงตำแหน่งเหนือขอบเบ้าตา ซึ่งนอกจากทำให้ดูหน้าแข็งแบบผู้ชายแล้ว ยังทำให้ระยะระหว่างตากับคิ้วดูแคบลง ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมคิ้วของผู้ชายส่วนใหญ่ มักจะดูต่ำกว่าคิ้วของผู้หญิงครับ กระดูกหนอกคิ้วถือเป็นส่วนหนึ่งของกระดูกหน้าผาก ซึ่งโดยธรรมชาติของกระดูกหน้าผาก มักจะมีโพรงอากาศแทรกอยู่ด้านในที่เรียกว่า frontal sinus โดยขนาดและรูปร่างของ frontal sinus ในคนไข้แต่ละคน ถ้าดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ CT scan ก็จะเห็นลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เทคนิคการผ่าตัดลดกระดูกหนอกคิ้วหรือ BrowRidgeBoneContouring มีด้วยกัน 3 แบบ โดยการเลือกใช้เทคนิคจะขึ้นอยู่กับขนาดของ frontal sinus เป็นตัวกำหนดครับ เทคนิคแบบที่ 1 หรือ C1 เป็นการกรอเพื่อลดความหนาของกระดูกหนอกคิ้วแต่เพียงอย่างเดียวครับ ปกติหมอจะใช้เทคนิคนี้กับคนไข้ที่ไม่มี frontal sinus ซึ่งพบได้น้อยมาก เทคนิคแบบที่ 2 หรือ C2 เป็นการกรอกระดูกร่วมกับการยุบกระดูกบริเวณส่วนที่โป่งมากให้เข้าไปในไซนัส โดยบริเวณที่ยุบเข้าไปในไซนัสจะถูกเสริมสร้างให้แข็งแรงด้วยไทเทเนียม mesh เทคนิคนี้ใช้กับคนไข้ที่มีขนาดไซนัสเล็ก และกระดูกหนอกคิ้วไม่ยื่นออกมามาก เทคนิคแบบที่ 3 หรือ C3 เป็นเทคนิคผ่าตัดที่ใช้กับคนไข้ส่วนใหญ่ ซึ่งมักมีขนาด frontal sinus ค่อนไปทางใหญ่ และกระดูกหนอกคิ้วที่อยู่เหนือไซนัสมีความโป่งมาก เทคนิค C3 เป็นการทำ FrontalSinusSetback ซึ่งหมอจะสรุปขั้นตอนให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เป็นการตัดเอาส่วนโป่ง ซึ่งเป็นผนังด้านหน้าของ frontal sinus ออกทั้งหมด ขั้นตอนที่ 2 คือการปรับลดความสูงของกระดูกด้านข้างไซนัสให้ต่ำลงในระดับที่ต้องการ เยื่อบุภายในไซนัสที่เรียกว่า mucosa ก็จะถูกปรับให้หดเล็กตามไปด้วย ขั้นตอนที่ 3 คือการเสริมสร้างผนังใหม่ของไซนัสให้แข็งแรง ด้วยวัสดุไทเทเนียม mesh และยึดตรึงในตำแหน่งที่ต้องการด้วยไทเทเนียมสกรูไทเทเนียม mesh เป็นวัสดุที่ให้ความแข็งแรงเทียบเท่ากับกระดูกของเดิม และอยู่กับเนื้อเยื่อร่างกายได้ตลอดชีวิต โดยไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ ในระยะยาวครับ โดยสรุปผลลัพธ์ของการผ่าตัดลดกระดูกหนอกคิ้ว ที่ทำโดยการเลือกเทคนิคที่เหมาะสมในคนไข้แต่ละราย จะสามารถสร้างทรงของหน้าผากใหม่ที่ดูโค้งมน ใบหน้าจะดูอ่อนโยน ระยะคิ้วกับตาดูกว้างขึ้น เปลี่ยนลุคจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงโดยสมบูรณ์ครับ การผ่าตัดลดกระดูกหนอกคิ้ว เป็นหัตถการที่มักทำควบคู่ไปกับการผ่าตัดดึงคิ้ว ในคนไข้ที่มีคิ้วต่ำ หรือทำคู่กับการเลื่อนไรผมให้ต่ำลง ที่เรียกว่า scalp advancement ในคนไข้ที่มีไรผมสูง รายละเอียดของการผ่าตัดดึงคิ้ว หรือการเลื่อนไรผมให้ต่ำลง เป็นอย่างไรหมอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับ